น้ำมูกไหล นะครับ อันเนี้ยพวกที่นอนดึกมักจะเป็นประจำเลยนะ มึนศีรษะเวียนศีรษะคลื่นไส้เป็นหวัดแบบน้ำมูกไหลติ๊ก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 เลยนะแล้วก็มีผื่นคัน เสร็จแล้วอันเนี้ยครับอาการพวกนี้ส่วนมากมักจะ ไปคิดเอาเองว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเลยมีคลื่นไส้จริงไม่ใช่เกิดจากนอนดึก พอนอนดึกสักพักหนึ่งหายหมดแล้วครับพอเลิกนอนดึกนะคือนอน4 ทุ่ม ก็จะหายนะครับ เสร็จแล้ว ในผู้หญิงถ้านอนดึกประจำโดยเฉพาะคุณพยาบาลก็จะมาเลยนะครับ ปวดหัวบ่อย ประจำเดือนไม่มา อ้วนลงพุงแล้วก็ซึมเศร้า นะ อ้วนลงพุงแล้วก็ซึมเศร้าอันเนี้ยหลังจากทำนานๆแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ พอมาอายุมากขึ้นสักกลางคนก็เริ่มเลยรายได้จากการมีอาชีพนอนดึกนี่มันไม่คุ้มนี่หว่านะ ไม่คุ้ม เสร็จแล้ว ก็ มีคนพยายามช่วยเหลือตัวเองว่านอนดึกเนี่ยนะ ถ้านอนดึก มันไม่ได้ทำให้อ้วนหรอกจะทำให้ผอมลงอย่าไปเชื่อนะยิ่งนอนดึกยิ่งอ้วนครับนะยิ่งอ้วน เพราะว่านอนแต่หัวค่ำดีที่สุดเพราะอะไรนอนดึกทำไมอ้วนรู้ไหม พอเลยเวลาสัก11 โมงอ่ะมันจะหิวข้าวครับ แล้วก็ใครสอนก็ไม่รู้ว่าอย่ากินข้าวเดี๋ยวอ้วน ก็ไปกินนู่นเลย ไอ้ขนมขบเคี้ยวกินแทนไอ้อย่างนั้นนะอ้วนขาดลอยเลยครับ ทีนี้ก็มาคิดว่านอนดึกแล้วก็ เอาก็ไปชดเชยตอนกลางวันก็ได้ไม่ได้นะครับ ถ้านอนดึกแล้ว มันชดเชยไม่ได้หรอกครับครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ผมก็ดีท็อกมานานนะฮะไอ้เรื่องกาแฟเนี่ยฮะแต่ว่าที่อาจารย์พูดตะกี้เนี่ยบอกว่ามันมีวิตามินตัวหนึ่งอะผมจำไม่ได้
ครับ นะ
ที่ว่ากินวิตามินด้วยฮะ
กินวิตามินหรือเอาวิตามินใส่ไปในกาแฟ
เออนั่นนะไอ้พวกเนี้ยฮะมันชื่ออะไรแล้วไปซื้อที่ไหนครับเนี่ย
เอา7 Retox Plus นะตอนเนี้ย เราใช้ 7 Retox Plus
อะไร 77รีท็อก
7 Retox Plus
7รีท็อกเดี๋ยวกัน7รีท็อก
โทรไปที่ 027358824 ที่บนจอน่ะ
อ๋อ
แล้วส่งมาทางไปรษณีย์เลย
อ๋อ
ง่ายมากนะ
ผมทำมานานแล้วแต่ผมว่าเอ๊ะไอ้อาจารย์พูดเรื่องวิตามินเนี่ย
แล้วขมิ้นชันทานไหมครับเนี่ย
ผมก็อยาก ผมไม่มีวิตามินทานแต่ผมดีท็อกกาแฟอย่างเดียวฮะ
ขมิ้นชันต้องทานด้วยนะครับ2 เม็ดก่อนทำครึ่งชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา
โอ้ผม แล้วผมทำดีท็อกมาทีแรกเนี่ยมันผื่นขึ้นทั้งตัวเลยนะครับอาจารย์เลยศึกษาหน่อย แล้วครั้งที่สองเนี่ย เส้นเอ็นตรงคอเนี่ยมันยึดแล้วผมก็ไปหาหมอฉีดยา แล้วก็มาอีกแขน เวลานี้แขนก็ฉีดยาหาหมออะไรต่ออะไรหมดไปหลายตังค์แล้ว แต่เวลานี้มันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันยังปวดปวดอยู่แขนขวาเนี่ย หัวไหล่เนี่ยฮะมันเป็นเส้นเอ็นหรืออะไรเนี่ย
เอาอย่างนี้นะ มีคนเขาสวนกาแฟแล้วก็มาบอกผม ว่าเขาไอเนี่ย เจ้าประสาทมันล้าวล็อกคอล็อกหลังเนี่ย
เออเออใช่
เขาสวนกาแฟ2กระป๋องครับ
อ๋อ เขาสวนกาแฟสองกระป๋องแล้วเป็นใช่ไหมครับ
ซื้อ สวนเสร็จแล้วก็สวนมาสวนต่อ2กระป๋อง
อ๋อ
ก็
อ๋อ
เราก็ทำเช้าเย็นนะครับ ปรากฏว่าอาการล็อกพวกนี้หายไปเลย
อ๋อฮะ โอ้
ผมก็บอกเฮ้ยผมไม่มีทฤษฎีนะ คนที่เขาบอกผมที่เขาทำแล้วเขาหายเขาบอกผมนึกแล้วว่าอาจารย์หมอต้องไปรู้ เพราะว่าเขาทำของเขาเองโดยบังเอิญเนี่ยครับ
อืมอืม
แล้วจากที่เขาต้องใช้พยุงอะนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่พยุงก็เดินตัวปลิวเลยเขามาโชว์ให้ผมดูเนี่ย
อ่ะ
ตกลงก็คืออย่างนี้ครับแต่ว่าต้องกินขมิ้นชัน2 เม็ดนะ
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็ ใส่วิตามิน1ซองแต่ว่าเราทำ2หนจะใส่หนเดียวนะ
อ๋อไปคนแรก
ใส่หนแรก
ครับครับครับ
แล้วก็เช้าเย็น
เช้าเย็นแล้วก็
ทำสัก
เช้า
7 วันถึง10 วัน
เช้านี่หมายถึงว่าสองกระบอกเลยนะ
เช้า2กระบอกเย็น2กระบอกต่อกันน่ะ
ครับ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 
แต่กระบอกนี่ใช้พันเดียวนะน้ำน่ะ
อ๋อพันเดียว
พันเดียว
พันเดียว
ครั้งละพัน
กระบอกนี่มัน1,500นะ
มัน1,300ถ้าเต็มกระบอกอ่ะ
เออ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 เอาแค่พัน
แล้วเราจะใส่แค่พันเดียวแล้ววิตามิน
แล้วกาแฟ
ใส่ซองเดียว
กาแฟนี่ช้อนไม่เต็มนะ
กาแฟ1 ช้อนโต๊ะป่านเหมือนเดิม
ครับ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 
แล้ว ถ้าหายเหยยังไงก็โทรมาบอกบุญหน่อยเนอะ
โอ้ยดูทุกวันนะครับอาจารย์
ครับผม
ตั้งแต่อยู่ทำเนียบแล้วก็ฟังอาจารย์ทุกวัน
ครับผมขอบคุณขอบคุณ
ครับครับ
อันนี้ไม่ใช่ผมค้นพบนะเป็นพวกเราอะโทรมาบอก
เออเออเออ
แล้วผมบอกไปหลายๆเขาก็โทรมาขอบคุณว่า ไอ้คนที่บอกชื่ออะไรก็บอกชื่อเขาก็ไปโทรก็ไปคุยกันเอง <laughs> นะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
อันนี้ไม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้ที่บอกเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ผมคิดหรอก คนเขาทำแล้วเขามาบอกแล้วผมก็บอกต่อนะ อ่ะ ก็เสร็จแล้วก็มาว่าถ้าเรานอนดึก อย่าไปว่าชดเชยนะชดเชยไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เรานอนเนี่ยถ้าเรานอน4 ทุ่ม นอนก่อน4 ทุ่มเนี่ย ไอ้เจ้า pineal gland ที่อยู่ตรงนี้ทะลุเข้าไปเป็น pineal gland มันจะบอกว่ามืดแล้วให้นอน Pineal gland มันจะสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อเมลาโทนิน พอเมลาโทนินออกมาถึงปุ๊บมันทำให้ตาปรือเลยง่วงนอน พอมันอย่างนั้นมันไม่พอมันไปกระตุ้น pituitary gland ให้สร้าง growth hormone นั่นแหละครับไอ้ตัวนี้แหละครับ มันจะออกมาสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย ซ่อมแซมส่วนสึกหรอให้ร่างกาย ทำให้เรามีภูมิต้านทานมากขึ้นตรงนี้ คือประโยชน์ของการนอน ก่อน4 ทุ่ม แต่ถ้าเรานอนหลัง4 ทุ่มไปแล้วนะแล้วพรุ่งนี้เช้ามาชดเชย ชดยังไงก็ไม่มีเมลาโทนินชดยังไงก็ไม่มี growth hormone ครับ เขาถึงบอกว่ามันชดเชยกันไม่ได้หรอกนะ เสร็จแล้วนอนดึกมันก็หิวข้าวมันกินก็จะอ้วนนะก็ถูกแล้วนะครับ นะฮะ ทีนี้อ่ะ พอมันมาอย่างนี้แล้วเราทำไงอาชีพมันต้องนอนมันต้องไม่นอนกลางคืนมันนอนไม่ได้ไงทำงานเนี่ยทีมงานของ13ก็เยอะเลย ที่ต้องเฝ้าเครื่อง แล้วก็ไม่ได้นอน ก็เราจะทำไงแก้ไขเรื่องสุขภาพ นะ ก็ต้องพวกทำงาน ทำยังไงไม่ให้เสียสุขภาพ ก็ต้องเอาใหม่ครับนะ เราก็ต้องหารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพถ้าเรานอนดึกนะ เพราะนอนดึก สุขภาพมันเสีย เราก็ต้องทำหาทางให้เสียน้อยที่สุดถูกไหม ถูก ก็ เวลารับประทานเนื้อแดงก็ไม่เอาคือเนื้อหมูเนื้อวัวไม่เอาก็หากินเนื้อปลาที่สีขาวๆนะ เนื้อไก่ก็ขาวเนาะ ไข่ก็กินไข่ขาวไม่กินไข่แดง เต้าหู้ก็กินนิดหน่อย เพื่อให้เป็น สมองมันมีสารเคมีที่จำเป็นสำหรับ คนนอนดึก เพราะว่านอนดึกมันไม่ได้สร้างไงพอเรากินอาหารพวกนี้มันจะมีโดปามีน โดปามีนจะทำให้เรามีจิตใจสงบ แล้วก็มี GABA gamma aminobutyric acid เป็นสารสื่อประสาททำให้สมอง มีความจำดีขึ้นหลังจากเราอดนอนแล้วสมองมันเบลอๆนะ พอ หารับประทานข้าวกล้องงอกบ้าง ข้าวมอบ้าง ข้าวบาเล่บ้างถั่วแดงถั่วดำลูกเดือย พูดไปนะ เสร็จแล้ว ก็ปรากฏว่าพอบอกเรากินไข่ขาวประจำใช่ไหม เราก็อยากได้โคลีนจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นไข่แดงกับถั่วเหลือง สัก 2-3 วันทีหนึ่งก็จะดีครับ ก็จะทำให้ สมองมัน เหนื่อยล้าจากการอดหลับอดนอนนอนไม่เป็นเวลาก็จะดีขึ้น นะ เสร็จแล้วอันนี้ครับไม่มีใครรู้เลยนะเป็นความลับสุดยอด ดื่มช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตดำนะ ช็อกโกแลตดำเพราะว่าเราพบว่า ในช็อกโกแลตดำเนี่ยมีฟลาโวนอยด์ ที่ทำให้เลือดไหล ในสมองไหลดีฟลาโวนอยด์ไหลดีแต่ว่าช็อกโกแลตระวังนะครับ อย่าไปเอาช็อกโกแลตที่ใส่น้ำตาลหวานจ่อยลอยเลยนะ ช็อกโกแลต ดำที่ เป็นแต่ช็อกโกแลตดำอ่ะขมเท่ากับกาแฟเลยครับ กินก็อร่อยดีนะ ก็มันจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นอันนี้ทำให้ผมนึกถึงอะไรนะไหม ใบแปะกล้วยไงใบแปะกล้วยกิงโก้นี่ก็เหมือนกันก็ออกฤทธิ์อย่างนี้ได้ก็ชาแปะกล้วยก็ได้นะครับ แล้วก็หารับประทานปลาทูอยู่ทะเล ก็ เอาสัก อาทิตย์ละตัวไม่ใช่ที่วันละตัว นะน้ำพริกกะปิก็มีปลาทู ถ้าเบื่อมากก็ปลาทูกระป๋องปลาทูหน้ากระป๋องก็ได้ครับ นะ ก็ไข่แดงก็บอกให้รับประทานแล้วล่ะนะ ก็ นานๆไม่ใช่นานๆผ่านไปมีน้ำใบบัวบกอร่อยๆก็ดื่มซะหน่อยอย่าหวานมากก็แล้วกันนะ ก็ถ้าหากหาใบบัวบกมาคั้นเองก็จะปลอดภัยกว่าเนาะ ใบแปะกล้วยใช้ได้นะครับ ก็เอามารับประทานเป็นชาก็ได้ครับ พวกวิตามิน B คอมเพล็กซ์ อันนี้ก็อยู่ใน7 รีท็อกพลัสก็พอหามาชงดื่มกับกาแฟก็ได้เนาะ นะครับน้ำสำคัญพวกที่นอนดึกน้ำสำคัญนะครับ ต้องให้ได้น้ำวันละ8แก้วเลย นอนดึกยังไงตื่นเช้ามาพอตื่นทันทีที่ตื่นก็น้ำ2แก้ว ถ้าได้น้ำอุ่นดีที่สุด ก่อนอาหารนะครึ่งชั่วโมงน้ำ1แก้วหลังอาหาร2ชั่วโมงน้ำอีก1แก้ว รวมเบ็ดเสร็จก็จะได้น้ำทั้งหมด8แก้ว น้ำนี่แหละครับจะเป็นตัวที่ทำให้สมอง ชุ่มชื้นมีน้ำ ตัวหล่อลื่นทำให้สารเคมีในสมองมันเคลื่อนที่ได้เร็ว นะ สังเกตดูไหมเวลาท่านนอนดึกวันไหนปากท่านจะแห้งท่านจะหิวน้ำ รู้สึกคอแห้งเป็นผงเลย ตกลงนะ ทีนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ พอนอนดึกนะ ก็พยายามจะกินดื่มของที่จะทำให้มันไม่ง่วงไง แต่ว่าอันเนี้ย เป็นตัวที่ควรจะทำให้น้อยเข้าไว้ กาแฟ ชา ของหวานของเค็ม การออกกำลังคือไปวิ่งสายพานตอนดึกไม่เอานะครับแล้วก็ พอออกจากเวรมาก็กินยานอนหลับอันนี้ไม่ควรทำเลยนะ มันจะทำให้ยิ่งเลวร้ายกันใหญ่ ก็มาถึงเวลาที่จะดูแลละ ก็ ถ้ามันต้องทำงานกลางคืนก็ต้องอย่างนี้ครับ ก็ จบเรื่องการที่เรานอนดึกตกลงนอนดึกก็วิธีทำให้เสียหายที่สุดก็ป้องกันการเสียหายที่สุดก็ใช้อาหารแหละครับ อาหารบำรุงสำหรับคนนอนดึก ที่แนะนำก็คือ โกโก้ดำ นะ โกโก้ดำก็จะช่วยได้มากๆ เพราะว่ามีฟลาโวนอยด์ทำให้เลือดหมุนเวียนได้อันนี้อยู่ในใบกิงโก้ก็มีครับใบแปะกล้วย นะ แล้วก็หารับประทาน ตัวที่ทำให้เลือดใสหน่อยก็คือน้ำมันปลาจะช่วยได้เยอะเลย นะผมก็จะเล่าให้ฟังว่าผมอยากจะบอกนิดนึงว่า วันศุกร์นี้ ก็ผมจะพูดเรื่อง การที่ เป็น โรคไตแล้วต้องล้างไต การดูแล ตัวเองในระหว่างล้างไตทำอย่างไร นะครับ ใครที่ล้างไตอยู่ก็ หาเวลาสักนิดหนึ่ง ก็มาฟังวันศุกร์ ตั้งแต่ เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงนะ เขาว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวเลย เรื่องการล้างไตของวันศุกร์ แล้วก็อย่างนี้ครับ พรุ่งนี้วัน อังคาร คือเวลาที่จะคุยกันได้ก็มีวันจันทร์กับอังคารนะครับวันพุธหรือวันศุกร์นานๆอาจจะได้เป็นรายการสดทีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเทป แล้วก็ตี 5ถึง6 โมงเช้าเนี่ย ก็จะเป็น รายการทวนทั้งหมด แล้วรายการที่เภสัชคุยให้ฟังจากเที่ยงครึ่ง ถึงบ่ายโมงรอบทวนไม่มีนะครับไม่มี ก็ได้ฟังหนเดียวนี่แหละนะ ก็ ผมพยายามจะทำรายการนี้ให้มีประโยชน์ที่สุดสำหรับผู้ฟังและผู้ชม ก็ถ้ามีปัญหา